สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกติด
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลวังศาลาที่เคารพรักทุกท่านครับวันอาทิตย์ที่
อยากใจ
สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเป็นวัน
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
เลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังศาลา ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
วางวาสนา ของอายแน่นา ได้ไหม
โปรดเลือกทีมรวมพลังพัฒนาวังศาลานำโดยนายวิสุทธิ์วอนเพียรอดีตนายกเทศมนตรีตำบลวังศาลาเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
รักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
พร้อมทีมงานบริหารประกอบด้วยกิติยาพรวอนเพียรเป็นรองนายกสโรชามณีเพชรเป็นรองนายก
ถึงเธอเคยผ่าน
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
นายวิสุทธิ์วอนเพียรนายกคนเดิมนายกคนทำงานมีผลงานโดดเด่นเป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนร่วมกับคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ใหม่ๆร่วมมือร่วมใจอาสาและเข้ามาพัฒนาท้องถิ่นตำบลของเรา เดินต่อไปด้วยกัน
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
สร้างสรรค์วังศาลา เท่าเทียมทั่วถึงทุกหมู่บ้าน
ชีพมาลายให้เธอ
โปรดเลือกนายกคนทำงานเลือกนายวิสุทธิ์วอนเพียรกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกทีมรวมพลังพัฒนาวังศาลาเข้าไปสารงานต่อก่องานใหม่พัฒนาทันใจเพื่อชาววังศาลา
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
จริงใจสัตย์ซื่อถือคุณธรรมสร้างความยั่งยืนสู่ชุมชน
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
อย่าลืม สิบเอ็ด พฤษภาเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังศาลาครั้งนี้เลือกอีกทีเลือกนายกคนเดิมกาเบอร์หนึ่งโปรดเลือกนายวิสุทธิ์วอนเพียรกาเบอร์หนึ่งเบอร์
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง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 
รักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคน